พบกับงานกินห่อ ประเพณีดั้งเดิม และอาหารพื้นบ้านมากมาย ที่คนหน้าทอนมุ่งมั่นที่จะเก็บรักษาไว้
Don't care. She's my Saturday nightmare. Though I'm no longer sleeping. Days when I can make the cry just by the look in my eye. I can't let it go. I think I'm losing control. My mama said I'd be a lead.
มาดูบรรยากาศการกินข้าวห่อกันดีกว่าหม้อเบ้อเร่อเลย อันนี้
The only son I'd be a cold.
ยำสาหร่ายค่ะ
อ่ายำสาหร่ายภาษาสมุยเรียกว่าอะไรคะ
ยำลายข้อค่ะ
ยำไรโคสวัสดีค่ะ อันนี้ทานอะไรบ้างคะ
ลาบหมูยายทำลาบหมูมา
ยายทำลาบหมูมาเหรอคะ
สองโลนะกินได้ตั้ง
สองโลนะ
หกหกจานหกจานใหญ่เลยอ่ะ
อ่า
A burner invitation.
ชอบชอบงานไหมคะ งานกินข้าวห่อชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ชอบ ชอบค่ะ
อยากให้อยากให้มีบ่อยๆแค่ไหนคะ
ก็อยากให้มีบ่อยๆค่ะ
มีทุกวันได้ไหมคะ
มีทุกวันเบื่อนานๆก็มีที
Still I'll keep on snoring, dreaming
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Can make
วิธีทำข้าวมันมะพร้าวทำยังไง
อ๋อใช้น้ำกะทิและก็น้ำตาลใช้เกลือจ้ะ
ทำง่ายไหมคะ
ง่ายจ้ะโอ้ก็ธรรมดาเนี่ยนะแต่น้ำมากหน่อย
เอ้ยอันไหนที่เป็นแบบ อันไหนที่เป็นอาหารใต้ ใต้แบบใต้แท้ๆเลย
อ๋อใต้แท้ๆเลยจ้ะ
ต้มขมิ้นไก่
ต้มกะมิ้นไก่
ต้องมาวิ่งไก่แล้วนี้
และ เขาเรียกอะไรนะ
แกง
หลน
ปู ปูหลน
ปูหลนปูหลนจ้ะ
ภาษาใต้เรียกว่าอะไรคะ
ก็นั่นแหละสิปูเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวอ๋อ
จ้ะ
หมูโคก็คือหมูสามชั้นที่เขามาโคเป็นของใต้โดยแท้โดยแท้เลย
อ๋อ ขอชิมอันหนึ่งได้ไหมคะ เอาละ เราจะทดสอบหมูโคบ้านนี้นะคะ หมูโคเกาะสมุย น้ำจุบแป้งอันนี้คือ หน้าตา
น้ำจุกแรงน้ำจุกแรง
มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
กะปิหลีปีหัวเทียม
อืม
นะครับปลาเป้งหน่อยหน่อย
อืม
ครับกินกินกินข้าวมันกินข้าวมันเปล่าด้วยนี่
อื
ครับ
ม
เรากินข้าวมันนั่นต่อด้วย ต้มตีนอต้มกับโต
อืมโอ้ยมีสตอด้วย
เอาสตอใส่ไปด้วยนะ นั่นแหละเอาแบบนั้นแหละได้ มันได้เผ็ดมันได้หอมหอม
อ่ะ อ่ะ
นี่ไม่ได้
มันมันมันมาก
จัดร้อยครับของมือจัดร้อย
สัตว์ด้วย
You should be knocking
ค่ะ โอ้ ลังสัตว์ปะใหญ่ปะใหญ่ปะใหญ่
So don't go falling in love with me. You should be digging the scene. You should be reading the sign overhead. See that this is a meat market. And you'll never get away from me. So what you trying to do about it?